อาเล็ก โบว์เมลดาออกเดทอวดความหวานแบบฟินๆ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่มากกันมาจริงๆค่ะสำหรับคู่ของอาเล็กธีรเดชและโบว์เมลดา ซึ่งดูเหมือนว่าทั้งคู่แฮปปี้กับความรักในครั้งนี้มาก เพราะมักจะมีโมเมนต์หวานๆมาให้บรรดาแฟนคลับ และบรรดาคนโสดได้อิจฉาตาร้อนอยู่เป็นประจำ แถมมีเวลาเมื่อไหร่ก็เติมความหวานให้กันและกันตลอด ล่าสุดก็มีโมเมนต์ฟินๆของอาเล็กกับสาวโบออกมาให้แฟนๆได้ชมกันอีกแล้ว เมื่อฝ่ายหญิงมาออกรายการอาหารของอาเล็กทางช่อง YouTube อาเล็กที Official ซึ่งแค่ชื่อคลิปก็ทำเอาเขินจิกหมอนแล้ว กับชื่อตอนว่า 1 วันกับเต้าโบ ก็เดทโชว์ไปเลยสิคะสำหรับการออกเดททริปนี้อาเล็กก็เอาใจโบเต็มที่เริ่มตั้งแต่พาไปกินของที่ชอบ ซึ่งก็คือร้านอุด้งนั่นเอง โดยร้านนี้จะมีความพิเศษตรงที่เป็นอุด้งเส้นสด ทางร้านนวดและรีดแป้งเองกับมือ ระหว่างกินอุด้งก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักเต็มไปหมด ตั้งแต่ผลัดกันป้อนอาเล็กเหงื่อออก สาวโบก็สับหน้าให้ดูแลกันดีสุดๆ ก่อนจะพักย่อยอาหารโดยการพาไปทำกิจกรรมที่โบชอบ อย่างการวาดรูป ซึ่งอาเล็กก็ติดต่อสตูดิโออำนวยความสะดวกเพื่อแฟนสาวไว้เรียบร้อย ส่วนรูปที่ทั้งคู่วาดออกมาก็เป็นภาพธรรมชาติ มีต้นไม้และท้องฟ้า แต่เป็นคนละเวลา โดยโบวาดท้องฟ้าเวลากลางวัน ส่วนอเล็กวาดตอนพระอาทิตย์ตก ซึ่งทั้งคู่ก็แลกรูปเป็นของขวัญให้กันและกันอีกด้วย จากนั้นก็ไปดินเนอร์มื้อเย็นกันต่อที่ร้านอาหารฝรั่งเศส มีเมนูทั้งเนื้อและชีสแบบเน้นๆ ซึ่งร้านนี้ก็ถูกใจทั้งคู่สุดๆ เพราะเนื้อดีมาก กัดเข้าไปคำแรกถึงกับตาโตกันเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีการจบคลิปไปแบบฟินๆ ด้วยการที่ทั้งคู่มาโชว์เต้นเพลงแฟนผมน่ารัก ซึ่งเป็นเพลงของสาวโบอีกด้วย งานนี้เขินสุดๆ เพราะสาวโบพูดใส่กล้องพร้อมจับหน้าอเล็กว่าแฟนผมแฟนผม